ภาคเหนืออพยพหนีหนาวจากยุโรป
ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี นะทั้งหลายนะครับวันนี้ ก็เป็นคิวของวันศุกร์นะ ไปวันพฤหัสนะครับ วันนี้เป็นคิวของวันพฤหัสนะครับศึก เพชรยินดีนะครับ ช่วงแรกก็ สิบแปดนาฬิกาเหมือนเดิมครับทางช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเลิกลามยามดีครับวันที่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดนะครับ ก่อนที่จะไป ใกล้ละเดือนหน้าก็ เดือนนึงก็ปีใหม่แล้วนะครับนะ อ่ามันก็ไวรวดเร็วดีนะครับ อ่าลูกเราก็ แก่ขึ้นมาอีกปีหนึ่งนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับเป็นศึก เพชรยินดีประจำวันพฤหัสนะครับ ที่บุรีรัมย์เหมือนเดิมนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู ช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับแล้วก็ช่วง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางทีสปอร์ตนะครับ อ่ะก่อนจะนำเรียนก็เหมือนเดิมนะครับนะฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับสโบเบ็ตสามห้าเก้าเว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปนะครับออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวการเงินแน่นอนครับเบิกถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดไปก่อนนะครับแอดนำหน้า แอด สามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะช่วงแรกนะครับวันนี้นะครับนะ ช่วงแรกสี่คู่แรกนะครับอ่าก็มี เจ้าเพชรแสนเจ๋งกอดิศักดิ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์พบกับพายเงินสิทธิ์สอนพิชัยนะครับ เจ้าเพชรแสนเจ๋งนี่ ล่าสุดนี่มันไปแพ้คะแนนเจ้าป้อมเพชรป้อมเพชรไฟเตอร์มวยไทยนะครับ อ่าวันที่สิบสี่ตุลาที่ผ่านมานี่เองนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละ วันนี้นะครับ ก็ มีโอกาสนะครับได้ขึ้นมา โชว์ฝีไม้อีกฝีไม้ลายมืออีกในสถานที่เดิมนะครับก็คือบุรีรัมย์นะครับ คู่ชกเมื่อเช้านี้ก็ มาดีมาดีทั้งคู่นะครับน้ำหนักมีปัญหาทั้งคู่นะไม่มีปัญหาครับ ประเภทที่ว่าเจ้าพายแก้วเนี่ยพายเงินนี่เอาจะออกสไตล์ที่ว่า เป็นมวยเข่าเข่ากับฝีมือเมื่อมันเมื่อมันไอไอเนี่ยไอไอเพชรแสนเก่งนี่มันเป็นทุกอย่างนะครับนะอ่าวันนั้นที่ดูแล้วก็โอ้โหเด็กคนนี้มันก็โอเคนะถือว่าโอเคเลยนะครับนะใช้ได้นะครับ พิกัดร้อยสิบปอนด์นี่กำลัง ไปไกลเลยนะครับสำหรับเจ้าพายเงินนี่ล่าสุดไปแพ้เจ้าชายล่าปอนด์หนึ่งเดียวนะ อ่าที่นี่แหละที่บุรีรัมย์เนี่ยเหมือนกันนะครับ คู่นี้นะครับผมชอบผมชอบนะครับผมชอบทางเพชรแสนเก่งนะครับนะคู่แรกนะครับ ชอบเพชรแสนเก่งกออดิศักดิ์นะครับ อ่าแต่ไอ้พายพายเงินสิทธิ์สอนวิชัยนี่ถ้าพูดถึงสอดสิทธิ์สอนวิชัยมันก็ไอ้อะไรนมเปรี้ยว เออนมเปรี้ยวก็เคยอยู่ค่ายนี้นะครับอ่าไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นใครอะพวกทีมงานของเมืองไทยอะนะ เก่งฝีมือดีเหมือนกันแต่ว่าผมว่าน่าเจ้าเพชรแสนเก่งดีกว่านะครับนะคู่แรกพร้อมไปที่ เพชรแสนเจ๋งนะครับคู่แรกนะครับ มาตอนคู่ที่สองครับมาอีกแล้วไอ้ยอดธนูช่างนุ่นศรีสะเกษครับ ช่างนุ่นศรีสะเกษมาอีกแล้วครับ ช่างนุ่นศรีสะเกษนี่คุมทีมอยู่ในนามของไอ้วันดีเกษตรบุรพาสเตชั่นมั่งอะไรประมาณนี้นะ อยู่แถวศรีสะเกษนะพิกัดร้อยสิบเจ็ดนะวันนี้นะ พบกับเจ้าเพชรชลธารกอดิศักดิ์รายที่สองครับกอดิศักดิ์มาสองคนวันนี้นะ ร้อยสิบเจ็ดปอนด์น้ำหนักไม่มีปัญหาครับ นะ มวยกระบี่กับมวยศรีสะเกษกอดิศักดิ์จะอยู่ทางใต้ทางกระบี่นะครับทางนู้นแหละ พูดถึงช่างนุ่นศรีสะเกษดิมันมันมัน คนจะสะอึกไปหลายหลายหลายคนเหมือนกันนะครับไอ้อะไรไอ้อือหือเท่าไหร่ราคามัน มันต่อยมวยไฟเดียวมันรวยเลย ไอ้อะไรนะอืม อาทิตย์ก่อนนะ ไอ้พฤหัสก่อนนะ มวยเข่า เออเข่ากับเข่านะ มวยเข่า มวยขวาคล้ายๆกันเข่าในเหนียว ประเภทที่ว่า ลักษณะการมวยเข่าเนี่ยดูวงในยกเดียวก็รู้นะครับว่าใครจะกินนะครับ ดูการไล่แขนดูข้อแขนนะครับนะ อ่าดูสมองการไล่แขนดูอ่า พื้นฐานการปัดเหลี่ยมไล่เข้าไปมีหลักปัดเหลี่ยมเป็นไหมถ้าปัดเหลี่ยมเป็นเข้าไปเลยตัวนั้นแหละนะครับแต่วันนี้ผมมองแล้วนะ ว่า ของช่างนุ่นศรีสะเกษนี่ตัวนี้ร้ายมากนะครับร้ายจริงๆเลยนะครับนะโดยล่าสุดมันไปชนะจากปรเมศอ่ะยังไม่เหลือนะปรเมศสกิจพัฒนาหักปากกาเซียนโอ้โหวันนั้นนะ ที่นี่นะที่ไอ้บุรีรัมย์นี่แหละ ส่วนเจ้า เพชรเอ่อเจ้าเพชรชลธารนะ เจ้าเพชรชลธารล่าสุดมันไปชนะเจ้าปืนกลปอประจักษ์นะครับอันนี้ก็หักปากกาเหมือนกัน ไอ้ปืนกลปอประจักษ์ที่ไอ้น้องน้องของเจ้าน่ารักอ่ะน้องของไอ้น่ารักอ่ะที่บุรีรัมย์นี่แหละไม่ได้นักชกมือบอลทั้งคู่เลยนะครับนะ เออแต่ในนามในศึกสายนี้ผมบอกว่าเลยได้เลยนะครับว่าช่างนุ่นศรีเกตเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับนะดังนั้นเข้าไปที่ของช่างนุ่นดีกว่านะครับนะอ่าธนูทองครับคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ธนูทองชอบสองแดงแล้วนะ สองแดงละ ส่วนคู่สามนี่นพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับพบนิคมช่างนุ่นศรีสะเกษมาอีกแล้วช่างนุ่นนะครับ อ่า เจ้านพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับอ่าหรือว่าสิทธิ์เจพินสิทธิ์เสตูพานสี่ยี่หกนั่นแหละ อ่าค่ายค่ายเขาอะนะ ประเภทที่ว่ามวยฝีมือนะเจ้านพเก้านี่ก็เป็นมวยฝีมือ เจ้านิคมนี่เป็นมวยสไตล์ที่ว่าเข่าใน ตีเด้งรัดมัดตีขวางแทงเสียบสกูเสียบได้สวยไอเนี่ยไอนิคมตัวเนี้ยหายไปนาน นะอ่าหรือว่าเพชรเพชรนิคมบุรพาสเตชั่นนะอย่างเงี้ย วันดีเกษตรพวกนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยร้อยสามสิบห้าปอนด์นะคู่นี้ อ่าน้ำหนักก็ไม่ใช่ปัญหาอีกนะครับนะถือว่าไม่ใช่ปัญหานะปล่อยตัวสิบแปดนาฬิกาเนี่ย น้ำหนักแค่นี้ถ้าเกิดว่ามันไกลสุดจริงๆผมจะผมจะบอกได้เลยไอ้นี่เล่นไม่ได้นะบอกแค่นี้ น้ำหนักประมาณนี้ไม่ต้องเป็นนั่นไปสืบเลยนะครับ สบาย ก็ มวยฝีมือกับมวยเข่าอะนะ อ่าความที่ว่าเจ้านพเก้าอาจจะได้ลอยกว่านิดๆนะเจ้านพเก้าจะได้ลอยกว่า อ่ามวยศรีสะเกษไอ้นิคมมวยศรีเกตนะครับ เด็กเจ้าถิ่นก็ว่าได้ใกล้ๆศรีเกษบุรีรัมย์ใกล้ๆกันแหละนะครับ ประเภทเข่าแหลมแทงเจ็บสกรูเสียบนี่มันก็ต้องนี่เลยไอ้นพเก้าเลยนะครับ แต่ช่างนุ่นวันนี้ไอ้นิคมมันหายไปนานนะไม่ค่อยได้เห็นนานแล้วไอ้นิคมเนี่ยเพิ่งโผล่เนี่ย เพชรนิคมบุรพาสเตชันเนี่ยเพิ่งเพิ่งโผล่เนี่ยนะครับเพิ่งเห็นนะครับฝีมือดีอะไรเนี่ยนะเออฝีมือเข่าก็ดีเข่าได้นอกได้ในดีอะ บูทรหด entertain คนดูดีนักรายเนี่ย แหมเจอนพเก้านะครับ ผมบอกได้เลยนะครับนพเก้าเพชรอินเดียคาเดมี่รายนี้นี่ ว่าสิทธิ์เจ๊เพมจิตเจ๊พินเนี่ย เอาเอาจัดไปที่แดงอีกตัวแล้วกันนะครับนะนพเก้านะครับนะ อ่าทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ตัวดีก็อย่าลืมลงทุนก็แล้วกันนะครับคู่สามนี่ก็จัดไปที่แดงเหมือนกันนพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ มาถึงคู่เอกครับ เพชรศิลาวรชามาแล้วครับเพชรศิลามาอีกแล้วนะครับพบโชคพันล้านพอหลักบุญโอ้โหนะครับเจอของใหญ่แล้วทีนี้มึง มันแล้วครับคู่นี้ทีนี้อ่า ระหว่างสดกับเก๋าอะไอ้ที่ไอ้โชคพันล้านหรือว่าเจ้าบางตอเนี่ยถือว่าเก๋าเลยถือว่าเก๋าเลยรายนี้ อ่าเจ้าเพชรศิลานี่ก็คงจะเป็น เอ็ม ที เอ็ม Academy นะ อ่าถือว่าศิษย์สารวัตรเสือเพชรศิลาวรชาศิษย์สารวัตรเสือเนี่ย อ่าไอ้ข่าวข่าวเมื่อกี้บอกเสียโรดไปอาจจะนั่นก็เดี๋ยวก็คงคงกลับมาเหมือนเดิมนะครับนะเขาคงจะน้อยใจนิดหน่อยนะธรรมดานะครับของคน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 เรานะครับเดี๋ยวก็ดีก็ดีกันนะครับนะเดี๋ยวก็ดีเอง พิกัดร้อยสิบห้านะพิกัดร้อยสิบห้านะครับคู่เอกนะครับ อ่าไอ้วดไอ้วรชาเนี่ยไอ้เพชรศิลาเนี่ยมันจะเป็นมีมีมีน้องมันอีกไอ้เหนือศิลา อ่าไอ้ตัวนี้ก็เจ๋งนะครับ มวยน้องหานนี่เองมวยผาแดงนางไอเนี่ยเด็กอุดรรายเนี่ย เด็กเด็กอุดรดาวรุ่งพุ่งแรงเลยรายนี้นะแต่โอ้โหเจอเก๋าเหลือเกินครับวันนี้เจอเก๋าเลยอ่ามวยซ้ายมวยซ้ายไอ้ไอ้บางตอก็ออกจะเป็นสองแข้งของกาดนะบางตอนะว่าโชคพันล้านเนี่ย โชคพันล้านพีเคพี่โชคพันล้านพอหลักบุญบางตอ เอ่อหรือว่าโชคเพิงฤทธิ์โอ้โหหลายชื่อเหลือเกินในนี้นะ อ่า พิกัดร้อยสิบห้าวันนี้ต่อกันได้ไหมเนี่ย ไม่ไม่ได้ต่อนะครับนะมันแล้วครับวันนี้นะโชคพันล้านจากอุบลอุบลอุดรนะครับนะ อุดรกับอุบลวันนี้หนองหานผาแดงนางไอจะผ่านไหมวันนี้ครับสดนะครับจะบทเก่าได้ไหม อ่าล่าสุดของเจ้าเพชรอ่า อาจจะเพชรศิลานี่ก็ชนะสถานเมืองเล็กหนุ่มพลเทพหรือว่าเพชรยินดีคาเดมี่แหละ ส่วนเจ้าโชคพันล้านเนี่ยหายไปก็พอสมควรนะครับเพิ่งกลับมาเนี่ยครับน่าจะเป็นปีแล้วแต่เมื่อคงยังไม่ถึงนะ อ่าหลังจากที่มันไปชนะเจ้าจอมโหดวันนั้นนะจอมโหดอีเวนต์แน่ จอมโหดเสริมพรวิวัฒน์เนี่ย ในการชิงแชมป์ด้วยวันนั้นนะ แชมป์หายแล้วตอนนี้มันยังเป็นแชมป์อยู่นะดีจีตอนนี้ก็คือแชมป์ช่องเจ็ดสีอ่ะตอนนี้นะเจ้าโชคพันล้าน ก็ แม่ ประเภทที่ว่าเข่าในก็ได้นะครับขวางหน้าดันเสียบเนี่ยไอ้โชคเพิงฤทธิ์เนี่ย มันได้ทุกลูกอ่ะ แล้วก็อย่างไอ้เพชรในเหนือศิลาเนี่ยไอ้เพชรศิลาเนี่ยนะ อย่างเจ้าเพชรศิลามันจะออกเป็นลูกฝีมือจุกจิกรวดเร็วว่องไว แม่มองกันหลายช็อตมองกันมองกันอย่างนี้นะครับนะในมุมมองของผมนะครับผมจะมองว่าลักษณะมวยที่ว่าอย่างเจ้าเหนือเพชรศิลานี่จะเข้าไป อ่าจะเข้าไปตีพูดถึงเนี่ยไอ้บังตอผมคิดว่ามันต้องมันต้องมันต้องถอยอ่ะเป็นเป็นมวยสไตล์ตั้งรับอ่ะ อ่าวันนี้นะผมผมมองอย่างนั้นนะอ่าถ้าเกิดว่าเจ้าเพชรศิลามันเข้าไปเนี่ย ลักษณะของเจ้าเพิงฤทธิ์อาจจะ อ่า มีการเตะเตะศาสตร์ศาสตร์บังไว้แล้วก็หาจังหวะเข้าไปล็อกเข้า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 ไปข้างในนะครับข้างในเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้เพชรศิลามันลงมันแบบอนาคอนด้าเป็นเนี่ย ไอ้เหนือศิลาเนี่ยไอ้เพชรศิลาเนี่ยถ้ารู้จักว่ารู้จักว่าอนาคอนด้าบางคนเขาบอกว่าลงล่างลงล่างไม่ใช่นะครับนะไอ้นั่นเนี่ยไอ้ที่ว่าลงล่างเนี่ยถ้าลงล่างที่ว่าลงล่างแบบหมดสภาพมันอีกอย่างหนึ่งนะครับการลงล่างการที่เป็นรัดเนี่ยดูมือเขานะครับมันจะประกบอย่างนี้แล้วก็ล็อก นี่แหละเขาเรียกว่าอนาคอนด้าครับลากพาทัวร์ไปได้แล้วก็แล้วก็ หักหลังแล้วก็ทิ้งลงไปนะครับ ดูลักษณะของเจ้าไอ้เพชรศิลามันจะเป็นอย่างนี้นะครับเขาเขาไม่ใช่เขาไม่เขาไม่เรียกลงล่างนะครับอย่างนั้นนะ เขาไม่เรียกว่ามวยหมดปัญญาเขาเรียกว่ามวยมวยฉลาดนะครับอนาคอนด้านะครับ เอาวันนี้นะครับออกไปน้ำเงินหนึ่งตัวก็แล้วกันนะครับว่า มันน่าจะลงยากอ่ะเพราะว่า ในศิริระไอ้โชคพงฤทธิ์มันต้องในลอยกว่าบานเลยอ่ะ น่าจะบานเลยนะหลายหลายหลายเซนเนี่ยนะครับ เข้าไปที่โชคโชคเพิงฤทธิ์นะครับหรือว่าเจ้าปังตอพอหลับบุญนะครับคู่เอกนะครับช่วงที่หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยมาเอาดิสอีส ช่องละตัวเดี๋ยวไปต่อที่ช่วงที่สองก่อนนะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะสโบเบตนะแอดไปก่อนมีแอดดำหน้าแอดสามเก้า เอส บี โอ บี ที นะครับอ่าเอามาตอนช่วงที่สองเลยครับนะอ่าถ่ายทอดสดทางช่องห้าทีสปอร์ตนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ คู่แรกนะครับยอดชิงชัยตลิ่งงามมวยไทยนะครับหรือว่าตลิ่งอ่าพีเคเซนชัย เจ้ายอดชิงชัยนะครับ พี เค แสนชัยก็คือมันมันซ้อมอยู่ที่ พี เค นะ สิบเจ็ดอ่า ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้าวันนี้นะครับนะอ่าเด็กนครศรีนะครับนะประเภท โอ้โหสายบู๊อ่ะอ่าเจ้ายอดชิงชัยเนี่ยประเภทสายบู๊ entertain คนดูส่วนคู่ชกนี่ก็คือบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับหรือว่ามานะชัยนะครับมวยมวยเลยมวยใกล้บ้านผมเนี่ยมวยจังหวัดเลยนะครับ อ่าล่าสุดก็ของเจ้ายอดชิงชัยนี่ไปชนะ ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับ อ่าส่วน ส่วนล่าสุดของอ่าบัลลังก์เงิน ก็ไปแพ้น็อกเจ้าถั่วเขียวเกียรติกำพลนะครับ เจ้าบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับหรือว่ามณชัยนี่แหละนะครับ คู่นี้ไม่ต้องเล่ามากมายครับไปเข้าไปที่ยอดชิงชัยครับนะ มาประเทศว่าโบ แข็งแกร่งแข็งแรงปลายมั่นคงดีเหลือเกินนะครับหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงรายนี้นะอ่าส่วนว่าบัลลังก์เงินนี่มันจะออกเป็นฝีมือนะครับประเภทคลาสสิกหลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงมันมันจะไปสไตล์นี้ไอ้บัลลังก์เงินนะครับอ่ะชอบไปที่แดงครับช่วงที่สองนะครับยอดชิงชัย มาถึงคู่สองครับมังกรทองช่างนุ่นโอ้โหวันนี้พักช่างนุ่นส่งประกวดทั้งสองช่วงเลยนะครับ พบกับมวยนอกวันนี้เสือช็อตอ่า โปรมวยไทยหัวหินนะครับนะหรือว่า อะไรอะ โปรมวยไทยหัวหินมันไม่ไม่ไม่ใช่รู้ภูเก็ตไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับนะอ่ามวยสโลไอมวย คีคีสถานไอไอไอเสือช็อกเนี่ย อ่ะคู่สองไม่ต้องเรื่องมากเข้ามวยช่างนุ่นไปเลยนะครับ อ่ามังกรทองบุรพาสเตชันเดิมอ่ะอ่าจัดไปนะครับ อ่ามันชอบสายบู๊อ่าแต่ฝรั่งรายนี้บอกตรงไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นเลย อ่าชอบไปที่มวยเราเคยเห็นนี่แหละมังกรทองของช่างนุ่นนี่แหละนะครับ มาถึงคู่สามครับเพชรศักดามราชภัฏสุรินทร์นะครับหรือว่าเจ้าเพชรศักดาสิทธิเจรสนะครับสิทธินายกทวีปตะพงอันเดียวกันนะครับร้อยสามสิบปอนด์นะ อ่า พบกับเจ้ากึกก้องสิบสองพี่น้องนะครับนะหรือว่าสิบสามเหรียญพาวเวอร์นะครับ เจ้ากึกก้องจอมกิตติเพชรรุ่งเรืองเสน่ห์รักทัวร์นะครับตัวเดียวเดียวกันนั่นแหละนะครับ วันนี้ต่อยในพิกัดร้อยสามสิบนะ อืมร้อยสามสิบปอนด์นะครับ ประเภทที่ว่ามวยเข่านะเจ้ากึกก้องก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับส่วนเจ้าเพชรศักดาหรือว่าเจ้า เพชรศักดาสิทธิ์นายกทวีปประพงษ์เนี่ยออกจะเป็นฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีลุกได้รับดีนะครับหลายนี้นะเจ้ากึกก้องนี่ก็ แม่ประเภทที่ว่าแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเจ้ากึกก้องสิทธิ์สองพี่น้องนะครับนะหลายนี้สิบสามเหรียญพาวเวอร์ หายไปนานหายไปนานนะครับส่วนเจ้าเพชรศักดานี่ก็เพิ่งเห็นหมาดๆเนี่ยเพิ่งเห็นเมื่อเร็วๆเนี่ยแพ้ไอ้นั่นมันแพ้มาแพ้ใครอ่ะ มันแพ้น็อกเจ้าเข็มพลันชัยมา แล้วก็เจ้ากล้องก็กึกเก้ากึกก้องเนี่ยหายไปนานล่าสุดที่ค้นพบเห็นก็ไปแพ้น็อกวันมาริโอ อ่า ใช่เปล่าเออใช่ไปแพ้นักมวยสเปนมานะครับมันมาริโอนะครับ คู่นี้นะครับผมชอบไปที่ของไทยครับของไทยเข้าไปอีกหนึ่งแดงครับเพชรศักดามรัชพัฒน์สุรินทร์นะครับคู่ที่สามนะครับ มาต่อกันคู่ที่สี่คู่เอกนะครับวันนี้มรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับพบ ปิ่นเพชร สิทธิ์เจแดงหรือว่าแมตช์นี้ก็คงจะใช้นามของบัญชาเมฆบัญชาเมฆก็ไม่ต้องสืบนะครับว่าของใครนะครับก็คงจะเป็นของบัวขาวเนี่ยนะครับ อ่ะ มวยคู่นี้นะครับนะมวยฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแทงเข่า อ่าก็อยู่ที่ปิ่นเพชรนะครับ ตอดหมัด ลักไก่ต่อยหมัดศอกคมอ่ะนะปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงเดิมสไตล์ของเขาอ่ะอ่า มรดกเพชรนี่ก็ล่าสุดนี่เพิ่งแพ้ไอ้ฟุกน้อยมานะครับ มาโดนเจ้าฟุกน้อยหักปากกามานะครับแพ้หลวงสมพงษ์ก็แพ้มานะครับเสมอพลอยวิทยาล่าสุดแพ้ฟุกน้อยนะมรดกเพชร ส่วนเจ้าปิ่นเพชรนี่หายไปนานแทบจะเป็นปีละ ชกไว้ล่าสุดนี่แพ้ปราบศึกศรีโอปอนะครับ อ่าแล้วก่อนหน้านั้นก็ไปชนะเจ้าก้องนภาศรีมงคล อ่าแพ้ปราบศึกศรีโอปอนี่สองครั้งเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะ แพ้สองครั้งเบิ้ลเลยนะครับเจ้าปิ่นเพชรนี่หายไปนานนะครับลักษณะฝีมือการชกนี่ แบบเร้าใจอ่ะแบบคืออาวุธมวยครบอ่ะแบบดูดูดูแล้วครบครบองค์ประชุมครบองค์ประกอบนะครับว่าเป็นนักมวยที่ใช้อาวุธศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้อย่างสมบูรณ์นะครับส่วนเจ้ามรดกเพชรนี่ก็จะออกเป็นลักษณะที่ว่าขุนเข่าออกชงข้างใน ชกวงในมากกว่านะครับนะ อ่ะ คู่นี้วันนี้ก็ออกไปที่มรดกเพชรนะครับนะในนามเจ้าภาพมันมันน่าจะได้เกิดนะครับมวยคู่นี้ไม่ชอบนิดเดียวนะครับเล่นทำมาค้าขายออกพูดถึงอาวุธมวยฝีมือมวยผมยังชอบไอ้ไอ้นี่อยู่นะไอ้ ปิ่นเพชรเนี่ยสีเจ๊แดงเนี่ยนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปถึงมวยดีดิสอโคเด็ดเจ็ดย่านน้ำประจำแบบนี้นะครับนะก็ฝากถึงผู้มีบุญคุณก่อนนะครับนะ พูดผู้มีบุญคุณของผมก็คือชโบเบ็ดสามห้าเก้านะครับเว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปนะครับออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ มวยดิสอีสอโคเด็ดประจำแมตช์นี้นะครับนะ ผมมอบผมกล้ามอบให้เลยนะครับสำหรับคู่เอกนะครับก็คือเจ้าปังตอพอหลักบุญนะครับ ปังตอพอหลักบุญครับเป็นดิสอีสเป็นโคตรเด็ดเป็นอภิมหาโคตรเด็ดหนึ่งเดียวในวันนี้นะครับ very good นะครับจัดไปครับไม่มีผิดหวังแน่นอนครับยังไงไงท่านก็ต้องได้ขายยังไงท่านก็ไม่ขาดทุนแน่นอนถ้าท่านไม่นิ่ง นะครับถ้าท่านไม่นิ่งนะครับท่านก็จะปลอดภัยนะครับ อ่าดูที่ว่าสด เจอตอครับวันนี้ผมบอกเลยเจอตอจริงๆก็คือปังตอที่ไหนนะครับนะอ่า มาถึงช่วงที่สองครับ ช่วงที่สองนี่ ผมชอบมากๆชอบสุดๆนะครับวันนี้ก็มีหนึ่งเดียวเหมือนกันนะครับก็คือคู่ของช่างนุ่นศรีสะเกษครับก็คือเจ้ามังกรทองนะครับ ของช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับ หนึ่งเดียวเหมือนกันนะครับเป็นทั้งดีๆเป็นทั้งอภิมหาโคตรเด็ดในหนึ่งเดียวครับก็คือมังกรทอง สิทธิ์ช่างนุ่นหรือว่าบูรพาสเตชั่นนะครับหรือว่าวันดีเกษตรนั่นเองนะครับ อ่ะ ครบถ้วนกระบวนความครับน้ำหนักไม่มีปัญหานะไม่มีใครที่ว่าจะแปลกไม่มีครับไม่มีเพราะช่วงเวลาที่ทำการแข่งขันมันก็ พอสมควรก็ถือว่า balance กันพอดีนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ก็อยู่ตัวดีก็อย่าลืมลงทุนก็แล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยทุกคนนะครับที่อยู่ใน อ่า สุ่มเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเปิดจะอะไรยังไงก็ตามครับเรารักษาตัวเองไว้ดีที่สุดนะครับแมสเนี่ย มันน้ำหนักไม่ถึงมิลมิลลิมิลด้วยซ้ำนะครับใส่ไปเหอะพกไปเหอะนะครับ เพื่อความที่ว่า วงการมวยเราจะได้อยู่กันอย่างยาวๆนะครับนะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อนบ้านข้างคนข้างเคียงเนี่ยก็ช่วยกันบอกไปนะครับไม่ใช่ว่าเหลิงเขาปล่อยแล้วทำเป็นเหลิงอะไรอย่างงี้มันจะแลแลแลดูแล้วเขาจะนั่นเอานะครับนะยังไงยังไงก็ดีครับมันคนไทยด้วยกันมันยังไงก็คุยกันได้นะครับนะอ่า อ่ะรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ